สวัสดีค่ะ อ่า ไม่ได้เจอกันมานานพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะคะ วันนี้ก็มาเปิดรีวิวเล็กๆ สั้นๆให้ดูกัน โอเค ขอขยับนิดหนึ่ง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวของ URBAN SHIELD นะคะ ของ Pure Beauty นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Illuminating นะคะ URBAN SHIELD Antioxidant นะคะ เป็นรุ่น Radiant Serum นะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู ตัวนี้นะคะ ได้มาจากวสันต์เนาะ มันจะเป็น Made in Korea นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะกล่อง ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะได้ส่วนผสมมาจากดอกลิลลี่ออร์แกนิกเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆอีกเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ด้านล่างว่ามีส่วนผสมอะไรเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ดูน่าใช้เนาะ เป็น Made in Korea ด้วยนะคะ เป็นตัวเซรั่มนะคะ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่น ควัน หรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะช่วยปกป้องผิวนะคะ ยังมีเซรามายเนี่ยที่เพิ่มเกราะป้องกันให้กับผิวด้วยนะคะ ตัวนี้นะ โอเค ดูที่ผลิตภัณฑ์กันนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวขวดแบบนี้น่าใช้มากเลยนะคะ อ่ะ ขวดดูแบบแข็งแรงเลยแหละนะ ปริมาณที่ได้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ขวดเหมือนจะเป็น อ๋อ เป็นขวดปั๊มแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ เป็นเซรั่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อเนี่ยแน่นอนมันอาจจะต้องซึมซาบได้แบบว่าดีแน่ๆเลย อันนี้ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะคะ อันนี้มารีวิวคร่าวๆให้ทุกคน อ่า ได้เห็นเนื้อผลิตภัณฑ์ละกันเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะไปลองก็ที่วสันต์นะคะ มีนะคะ ตัวนี้ Made in Korea เห็นไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองเทสเนื้อให้ดูละกันนะคะ มืดนิดนึงนะคะ นี่ยังไม่เคยใช้เลย โอเค เนื้อออกมาแล้ว เนื้อเป็นเนื้อสีขาวนะ เดี๋ยวเราจะลองดมดู อืม กลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆเลย นี่ อุ๊ย ทุกคน มันซึมไปเลยอะ ดูสิ มันซึมแบบ คือมันเหมือนเคลือบผิวไว้ประมาณหนึ่งอะ แต่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกเหนียวเนอะหนะอะไรนะคะ รู้สึกว่า สบายผิวด้วยซ้ำนะคะ เป็นเซรั่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนผิวมันหรืออะไรเงี้ยก็คือ ใช้ได้ปกตินะคะ นี่ ซึมไปแล้ว ซึมเร็วมากเลยทุกคน ไม่กี่วินาทีเอง กลิ่นเขาหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นเขาหอมอ่อนๆเลยนะคะ โอเค ถือเป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครต้องการผิวแข็งแรงนะ แล้วก็อยากให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ย เอ่อ อยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างที่จะ ซึมซาบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปเทสกันดูนะคะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าอยากมารีวิวเบาๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้พอให้หายคิดถึงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวนะคะ ที่จะมา เอ่อแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันเพิ่มเติมนะคะ จากวัตสันเนาะ เป็นตัวที่ made in Korea เอ่อ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เอ่อ made in Japan นะคะ ที่ได้มาเนาะ เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าละกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อ้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกัน แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ